เป็นพระและจี
เป็นพระแล้วจีบหญิง
บหญิงเนี่ยครับจีบสีกา ผิดไหม
เอ้ย เอ้ยระบุไว้ในละศีลละต้อง127ห้ามมาทันละไปเย็ดละทันอนาจะจีบยิงละเกี่ยวพา ละชายด้วยกันละก็ไม่ได้หรอกนะเพราะว่าละผิดศีลถ้าคิดละผิดตีนก็ไม่ต้องละไปทำมันเป็นเวรละเป็นกรรมไม่ดีดอกนาด้วยพุทธองค์ละที่ตรงสั่งมาขอให้เจ้านั้นรู้นะว่าละมันละไม่ดีนรกหมกไม่ละตายไปไม่ได้ผุด จนท่านจะหยุดนะไม่ได้เกิดเลยนะให้ท่านละจำมาไว้ละอาการละเกี่ยวปาต่อไปละนี้นะอย่าไปละหาทำด้วยกรรมด้วยเวรละพระบาปละพระบทที่มีสารสนะ นะลูกจ้าให้จำเอาไว้ละต่อไปภายหน้าถ้าเกิดบรรพชาแล้วให้ตัดออกเลยอย่าไปละ อย่าไปละยาก อย่าไปละยากตรงอย่าไปละยากจัดอย่าไปละยากถนัดกำหนัดละไม่ดีลูกเอ๋ยจำมาไว้จะตายกลายเป็นผีถ้าเกิดลูกทำดีก็ไปละเจริญถ้าลูกนั้นตายตายไปลูกจะถ้าบรรพชาธรรมบาปธรรมเวรลูกจะจำมาไว้ละตอนนี้ให้ลูกเห็นให้ลูกตะเทน อย่าเอาอย่าทิ้ง ดีไหมแล้ว
เออครับ
บาปนะลูกนรกเลยนะ นรกเลยนะลูกไม่เอานะทำไม่ได้เด็ดขาดเลยนะการเกี่ยวพาเนี่ย การเกี่ยวพาราณสีไม่ได้เลยนะลูกนะเขาบอกว่าศาสดาบอกไว้ว่าให้ตัดซึ่ง ทำไม่ได้ไม่ต้องบวช ทำไม่ได้อย่าไปสร้างเวรสร้างกรรมเพิ่มเลย นะ เมื่อคิดเป็นสิ่งใดสิ่งหนึ่งไปแล้วตัดสินใจไปแล้ว ถ้าเกิดจะคิดไปบวช ต้องศึกษาก่อนบวชเลยว่าศีลทั้งหมด227ข้อเนี่ยลูกเอ้ย ข้อห้ามคืออะไรบ้าง ทำได้จริงไหม อย่าไปบอกว่าอยากบวชเพราะอยากหนี อยากหนีเวรอยากหนีกรรมอยากที่จะสงบ รู้ไหมลูกกว่าจะสงบได้227นี่ ทำได้หรือเปล่า ต้องตั้งสติคิดนะฉันเตือนไว้ด้วยความหวังดี